สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยเมื่อนี้แม่น้อยพารวยกับสิพามาตามแนวทางฮานอยคือเก่าเนาะค่ะ ฮานอยเมื่อวันที่ยี่สิบห้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฮานอยเมื่อวานนี้ ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะ วิ่งรูดของเฮาก็ยังเข่าคือเก่า แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข่าเนาะค่ะเมื่อวานนี้ แม่น้อยก็เบ้าไว้ว่าถ้าเลขบ่เข่าแม่น้อยก็สิเศร้าเฮ็ดแม่น้อยสิหยุด มันผัดเข่าอยู่เนาะค่ะ ถึงว่าบ่เข่า จับคู่มันก็เข่าวิ่งรูดอยู่แหมค่ะ วิ่งรูดของเฮาให้ไว้ สี่กับสองฮานอยเมื่อวานนี้ก็ ออกศูนย์สองกับสี่ศูนย์เนาะค่ะ ก็ถือว่าบ่ทันได้หลุดเนาะค่ะฮานอยของเฮาเมื่อวานนี้ เมื่อนี้ แอด ก็มีมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาคือเก่าเนาะค่ะฮานอย วิ่งรูดอยู่ที่ เก้ากับแปดเนาะค่ะ เลขสูงสูงมือนี่ มาตรงกับเลขออกเมื่อวานนี่มัดสุโตเนาะค่ะเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด แอดผัดมาคำนวณได้เลขตัวเก่าแหมค่ะ เอฟ ซี ก็ล่องเอาไป รุ่นไปเล่นล่องเบิ่งเนาะค่ะ ตัวละบาทสองบาทเนาะค่ะหาเทียมันมาตัวเก่ามันกับบ่แน่เนาะค่ะ ของมัน บ่มีหากเนาะค่ะอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้ เมื่อ เอฟ ซี สิจับตาเบิ่งศูนย์แปดแปดห้าแปดหกนี่ก็ได้เนาะค่ะ เลขมือนี่ก็บ่หลายตัว ส่วนอยู่ข้างล่างนี่ก็คือเบอร์โทรของแอดเนาะค่ะ มี เอฟ ซี เพิ่นว่า ขอเบอร์โทรแน่ อันหาเทีย แอด บอลง คลิปเพิ่นก็สิ โทรมาถามเนาะค่ะ ก็อยู่ข้างล่างนี่เด้อค่ะคือเบอร์โทรของแอด มันก็บ่แน่เนาะค่ะอีหยังก็บ่แน่จักอย่างเนาะค่ะ หาเทียแอดบ่ได้ลง ให้ก็โทรมาถามแอดได้เนาะค่ะตามเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี่ ว่าเลข เมื่อนี้ สิมีตัวใดวิ่งรูดตัวใดจับคู่ตัวใดจังสี่ก็โทรมาถามแอดได้เนาะค่ะ ตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาละเนาะค่ะบ่ว่าอาจารย์ใดเซียนใดสิให้เข้าทุกมื้อมันก็คงสิเป็นไปบ่ได้ ตัวเลขทุกตัวมันก็ต้องมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา ทางช่องเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะค่ะ ถ้า เอฟ ซี มัก ชอบก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะ แอดก็ให้เบิ่งเอาไว้สำหรับผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นชอบล่ะค่ะ ผู้บ่มักบ่ชอบ ก็ ผ่านไปเนาะค่ะ เออสิเบิ่งไปใส่กับอาจารย์อื่นเซียนอื่นเพิ่นก็ได้เนาะค่ะว่าแนวทางตัวเลขของแอดมันไปตรงกับอาจารย์อื่นเซียนอื่นเพิ่นบ่ แนวทางของแอดมันก็เป็นเลขคำนวณเนาะค่ะมันก็สิหลายตัว บางมื้อ ก็สิได้เป็นสิบ คู่สิบกว่าคู่ผุ่นแหมค่ะ บางมื้อก็สิคำนวณได้หน่อยจังสิแหมค่ะ เพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณเนาะมันบ่แม่นเลข ผีบอกบ่แม่นเลขฝันคือผู้อื่นเพิ่นเนาะค่ะมันก็อาจสิหลายคู่หลายหางแน่ แต่ว่ามันก็ชั่วมันก็ถูกเนาะค่ะ หลุดส่วนหน่อย เข้าส่วนหลายจังสิแหมค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ เข้ามาเบิง เบิงโดนๆคันมักคันชอบก็จังค่อยคิดเอาไปลงทุนเนาะค่ะบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ ท้ายนี่ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา จดเอาไว้แคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะ ตัวเลขแนวทาง เมื่อวันที่ยี่สิบห้านี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้ นี่ล่ะค่ะมีอยู่หกคู่หกหางมือนี่แนวทางฮานอย หรือถ้าบ่มัก เลข ติดเก้าว่ามันออกไปเหมือนแล้วหมู่ว่านนี่เฮากับมาเล่นแต่ เลขติดแปดนี่ก็ได้เนาะค่ะก็สิเหลืออยู่แค่สามคู่สามหางเท่านั้นเนาะค่ะ นี่แหละค่ะคือตัวเลขแนวทางของทางช่องแม่น้อยผ้ารวยมือนี้ เอฟ ซี มักสอบกะจัดบ่มักบ่สอบกะผ่านไป แม่น้อยก็บ่มีหยังสิมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะก็มี ตัวเลขแนวทางฮานอย นี่ละที่มาฝาก พี่น้อง เอฟ ซี เฮามื้อนี้ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีแต่ความสุข ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มี อายุวัณโณสุขังพลัง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจคิดสมดังใจปรารถนา คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง ขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมา นะซาริตินะซาริติ สวัสดีค่ะ